กำลังออกจากพนมไพรครับตอนนี้เข้าเขต อาสามารถอยู่ร้านข้าวหลามครับคุณตาลดราคาให้ครับ ขายข้าวหลามให้60 สี่บั้งเลยครับ เติมพลังไปตลอดทาง ไปต่อครับ ตอนนี้ออกจากร้อยเอ็ดครับ ปั่นมาได้74 โล ไปสารคาม32 โลครับ เวลา 3:49 อุณหภูมิตอนนี้อยู่ 29 องศา มีเมฆ ก็ไม่ค่อยร้อนมากครับ เมฆเยอะอยู่ เมฆเยอะๆอย่างนี้มีดำครับ <laughs> ไปต่อครับ ตอนนี้ บ่าย 2 โมงครับ 14 นาฬิกา ออกจากโกสุมพิสัยครับ มุ่งหน้าไปขอนแก่นท่าพระ อากาศเริ่มร้อนขึ้นครับตอนนี้อยู่ 34 องศา ท้องฟ้าเปิด เมื่อเช้า เหมือน ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกไป ปั่นมาไม่ได้ตกนะครับตลอดทาง เมื่อกี้นี้ ลืมเอาช้อนมาขอเฮียแป๊ะ เฮียแป๊ะให้ช้อนพับ แบบ พกมา พับเก็บได้ เฮียแป๊ะครับ ได้ ชงกาแฟได้ตักทานโน่นทานนี่ ตอนนี้ถึงขอนแก่นนะครับ เมื่อกี้ เส้นข้าม รางรถไฟ ไปถนนกลางเมืองเคหะ ตอนนี้ ก่อนเส้นรอบเมืองครับขอนแก่น เลี้ยวออกมาก่อน ข้างหน้าจะมุ่งไปเส้นบ้านสะอาด เส้นนี้ก็จะไปออก ไป บ้านสะอาดเสร็จ มันออกไป มันจาได้ครับมันจาคีรีแต่เราไม่ได้ไปครับเลี้ยวขวา ก็จะเข้าชุมแพครับ เส้นนี้เคยมาพัก ตอนเรียนหนังสือครับบ้านสะอาดข้างหน้า อ๋อครับ ครับผม ครับ อีก2 กิโลถึงภูเรือครับ เมื่อกี้ออกมาจากปตท.ภูเรือ อากาศ เหมือนอยู่ในห้องแอร์ครับ 22 องศา เดี๋ยววันนี้ปั่นเข้าคิดว่าน่าจะขึ้นน้ำหนาวครับ เมื่อกี้ใจหนึ่งใจสองเนี่ยเขาเลือก ทาง แต่แปลบอกกลัว ไปน่านไม่ทัน ถ้าเข้า นาแห้วแล้ว ทางมันจะ ทรมานบันเทิงครับเขาล้วน เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะครับถนนเปียก ตอนนี้เวลา6 โมงตรงนะครับ โมงตรง กำลัง พอมีแสงขึ้นมา มีของยักษ์ครับกระโปรงพระเงิน ใกล้เข้าเมืองชุมแพแล้วครับ ไม่ได้ดูหลักกิโลด้วย เนี่ยเห็น ที่เห็นหมอกเลยนะครับหลังหมอกนี่คือภูเขา ก็ ปลายเขาน่าจะอยู่ชุมแพแล้วครับ เมื่อกี้ ขี่เลี้ยว จะเข้าภูผาม่านนะครับออกผานกเขาทางแยกก่อนคอนสาร ดูบรรยากาศครับ น่าจะติดฝนครับ เมฆทะมึนเลยครับดำทะมึนเลย ภูกระดึง39ครับวังสะพุง90แต่วันนี้ ไม่รู้ว่าจะถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าวังสะพุงก่อนครับแล้วก็ ว่าจะไปโค้งร้อยศพของภูเรือ ภูผาม่านนะครับ ภาพบนป้าย สวัสดีครับ <laughs> หนองเขียดครับ พระธาตุบ้านหนองเขียด ภูผาม่าน หรือคอนสารก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าป้ายเมื่อกี้เขียนว่าเลี้ยวซ้ายภูผาม่าน มุ่งหน้า ผ่าน ทางเข้าอุทยานภูผาม่านแล้วก็ไป ออกผานกเขาน่าจะภูเขาอยู่ข้างในนะมั้งครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกไหนนะครับ เขียน ว่าเข้าไป12 กิโล เพราะว่าข้างหน้านู้นก็มี ลูกเมื่อกี้ก็ คล้ายๆ หลังพุ่มไม้ครับ ข้างหน้า ก็จะเป็นประมาณภูเขาหินปูนนะครับ อีก6 กิโลนะครับ เข้าภูผาม่าน เห็นป้ายขึ้นไว้ เส้นทาง ป่าทึบ ลมเย็นดีครับ แล้วก็บรรยากาศ ดูเมฆครับ ดูเมฆ <laughs> ข้างหลังยิ่ง เส้นทางอย่างเงี้ยนักปั่นชอบอะครับ มันไม่แดดไม่ร้อน แล้วก็มีร่มไม้ เย็นสบายตา บางทีทางกว้างๆก็ทำให้ปั่นแล้วก็ง่วง ศูนย์ ปฏิบัติการไฟป่า ขอนแก่น พอดีง่วงครับก็เลยเปิดกล้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เริ่มมีจัดสวนแล้วครับ ข้างหน้า มีผีเสื้อมีมด มีด้วง อากาศดีนะครับตอนนี้ ฮักแมลงชุมแพ อ๋อเป็นเขตชุมแพ ตอนนี้อากาศอยู่25 องศาเซลเซียสครับ ตอนนี้ 9:55 ร่มไม้นี่สวยงามครับ ชอบมากครับชำชา แผ่กว้างดีครับ แล้วก็ชื้น ฟังเสียงน้ำไหลครับ มีน้ำไหลด้วยครับ สถานที่เพาะชำกล้า โครงการ ป้องกันรักษาป่า ทางเข้าอุทยานภูผาม่านนะครับ ข้างในมีที่พัก ของอุทยานนะครับ ใครอยากมา แคมปิ้ง ใกล้ปลายฝนต้นหนาว สวยอยู่ครับข้างใน ตรงนี้ทางเข้า เมื่อกี้ผ่าน เขียน ป้ายว่าป่าในเมือง ยังไม่เห็นเมืองเลยนะครับ เห็นแต่ป่า แต่ป้ายเขียนว่าป่าในเมือง เสียงธรรมชาติครับ เสียงนก เสียงลิง ข้างหน้าเขียนว่า อะไรนี่แหละครับ ศาลเจ้าหลุบหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวลองขี่ไปดู ข้างหน้ารถผ่านก็มีบีบแตร อ๋อ ข้างหลังมีองค์พระขาวด้วยนะครับ เป็นทางลงเขายาวนะครับ เมื่อกี้ผ่านศาลเจ้าหลุบ มีศาลเจ้าแล้วก็มีพระเหลืองพระขาว ลงเขายาว5 กิโล มีท่อนไม้ด้วยครับ ใครไม่ได้ดูนี้อาจจะล้มได้เมื่อกี้ ใครเอามาหนุนแล้วก็เก็บไปด้วยนะครับ ถ้ามอไซค์มามืดๆมองไม่ทัน เหยียบก็อาจจะล้ม น่าจะผ่านกเขาครับ ข้ามสะพานแม่น้ำมานะครับ เป็นเขตภูกระดึงแล้วครับ อันนี้คือผานกเขา อันนี้ สถานที่เที่ยวนะครับ ภูกระดึง สวนหินภูผางาม คุดคู กาแฟภูผาครับ เขาที่เห็นนะครับ บนยอดไม้ ทางเข้าภูกระดึง น่าจะเขาภูกระดึงข้างหลังแปร <laughs> เห็นมีลูกศรเลี้ยวซ้ายให้เข้าไป แต่คงไม่ได้เข้าครับ เพราะว่าเข้าเราก็ต้องปั่นกลับออกมา ถ้ากลางคืนอย่างเงี้ยมามืดแถวนี้คงเข้าครับ เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ภูกระดึงครับ2 คน เป็นครู ฝนลูกหน้านี้ น่ากลัวครับน่าจะโดนด้วยครับ ดำทะมึนเลยครับ โอ้โห น่าจะเปียกครับ <laughs> แต่อยู่ไกลอยู่นะครับเวลาจะดูว่าฝนตกไม่ตก ดู ระดับสายตาข้างหน้าอย่างนี้ไม่ได้ ต้อง เดี๋ยวจะพลิกกล้องให้ดู ต้องมองดูว่าจาก ที่เราเห็นมาถึงยอดหัวเราครับ มันยังสว่างอยู่ครับ แต่ หลักการนี้ใช้ได้กับ ลูกเล็กๆลูกนี้ ใหญ่ นู่นครับ มันจะดึง มวลเมฆ เข้าหากันนะครับ ถ้าก้อนใหญ่ขนาดนี้ จะมีแรงดึงดูดของก้อนเมฆมารวมตัวกัน ตกแน่ครับ <laughs> เปียกซก ไปกันต่อ อีก30กว่ากิโลครับถึงวังสะพุง เมื่อกี้ น่าจะเลยหนองหินมาครับ ไม่รู้ว่าลูกไหนนะครับที่เราจะเปียกฝนแน่ ตั้งแต่ปั่นออกมา จาก หนองเรือ ก็ยังไม่ เปียกนะครับ มีแต่ถนนเปียกตกก่อนแล้วเราค่อยมาถึง จากป้าย วังสะพุง19กิโล เลย42เส้นทาง แถวนี้ เขาจะยูเทิร์นข้างล่าง ถนนนะครับแล้วก็ ข้างบนก็จะตัดตรง วังสะพุงอีก11กิโลนะครับ ข้างหน้า ป่าไม้สวยครับ ต้นใหญ่ดี ฝนกำลัง โปรยๆตอนนี้ เวลา บ่ายโมง50อุณหภูมิก็เย็นเย็นอยู่ถือว่าเย็นสบายอยู่ครับ29 องศา ปั่นออกมาจากหนองเรือตอนนี้ระยะทางรวมได้132 กิโล ก็ใกล้จะถึง วังสะพุงแล้วครับ เดี๋ยวจอด เติมพลัง วังสะพุงแล้วก็ ไปกันต่อว่า จะได้ถึงไหน ก็คิดว่าจะไป โค้งร้อยศพครับ ขึ้นไปโค้งร้อยศพ ส่วน ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะออกเส้นทางไหน มันยังอีกไกลอยู่ <laughs> เลี้ยวซ้ายไปวังสะพุงครับ ตรงไปเลยขวาหนองบัวลำพู ซ้ายวังสะพุง เดี๋ยวเข้าวังสะพุงครับ ก็ตอนนี้ 14:14 น.เดี๋ยวเข้าไปตัวอำเภอ เลี้ยวซ้ายนี้นะครับ เขตเทศบาลเมืองวังสะพุง ป้ายซุ้มประตูเข้า ตัวอำเภอครับ ที่เห็นนี่น่าจะบขส.มั้งครับบขส.หรือ บิ๊กซี คล้ายๆบขส.ไม่รู้บขส.อยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วครับ 17 นาฬิกา ฝนตกครับเมื่อกี้ อย่างแรง พอดีทานก๋วยเตี๋ยวหลบฝนนะครับ ออกปั่นต่อ อากาศเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 25 องศา เหมือนห้องแอร์เลยครับ ตอนนี้ ออกเส้น ไหนอะ จะไปโค้งร้อยศพ ออกทางภูเรือครับ ปั่นขึ้นไปยอด แล้วก็ไปต่ออำเภอภูเรือ เส้นนี้คุ้นๆ เหมือนเคยปั่นออกไปครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ออกไปภูหลวง คิดว่านะ แยกเมื่อกี้ ภูเรือ 46 โล อันนี้แยกศรีสะอาด เขาหลวง เส้นนี้ก็ป่ายางเยอะเลยนะครับ ตลอดทาง เมื่อกี้แถวกลางบ้านนะครับ เส้นทางเขาซ่อมทาง ตีป้ายมา ให้เลี้ยวซ้ายออกมาเส้นนี้ ไม่รู้ว่าจะอ้อมไกลไหมนะครับ ยังไม่เห็นป้ายตีกลับเข้าไปเส้นเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ขึ้นบ้านมาก็ชันอยู่นะครับ ทางแถวกลางๆบ้านออกมาเส้นนี้ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นะครับ เมื่อกี้พอดีเขาซ่อมทาง ข้างหน้าก็เลยอ้อมไปข้างหลัง แล้วก็ ตวัดไปตวัดมาอยู่ <laughs> งงๆทางนิดนึง ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ช่องเขา พอดีเหลือบมองหลังเข้าไปเห็นครับก็เลยเดี๋ยวกดถ่าย